สวัสดีครับพี่น้องมือนี้ก็มาหาจับตั๊กแตนให้เรานี่ครับนี่ พอแล้วครับตัวหนึ่งนะครับนี่ครับตัวหนึ่ง นู่นครับตัวหนึ่งที่เทิงๆนะครับ นู่นมีซื้อผมสองตัวครับเห็นบ่ครับ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งครับสองตัว เห็นบ่ครับพี่น้องนั่นครับ สองตัวนะครับอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับนั่นครับ นะครับเอา เดี๋ยวขอจับตั๊กแตนก่อนนะครับ เอานี่ครับเอาตัวใกล้ๆนี่ก่อนมับเขาให้ครับ มับครับ นี่ครับพี่น้องตัวหนึ่ง เห็นไหมครับนั่นนั่น ขอขยับไปเรื่อยๆนะครับนั่น ครับบังอยู่นี่ครับเนี่ย เห็นไหมครับมันขาว นั่นครับตัวหนึ่งเอาจับตั๊กแตนก่อนนะครับ ไต่ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เห็นไหมครับมีตัวหนึ่งครับมีตัวหนึ่ง นะครับ นี่ครับอยู่ใบหญ้านี่ครับ อ๋อ ไปครับเขาลบอยู่นะครับ จับครับพี่น้อง ครับจับต้องป้องด้วยนะครับ อ่า จับครับ ทางใดอีกแล้วบ้านเนี่ย ไปใส่เมื่อล่ะ เว้นนี่ก็ยังบินโคบโคบอยู่เลยนี่ มันมาหามันคือบ่มีนะครับ <laughs> เอาหาไปครับ แทบจะไม่เห็นเลยครับยามมาหาไต่จะแท้อีดีเลย เห็นไหมครับพี่น้องนี่ตัวหนึ่งนะครับ ไต่ตั๊กแตนครับมือนี้ครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง นะครับ ห้อย เป็นซ้ำครับ เป็นไปซ้ำครับตัวนี้ นะครับมีตรงนี้สองตัวครับ จับครับพี่น้อง จับครับ เอาลบเข้าไปนะครับข้างนี้บ่เห็นนะ นะครับอยู่ตรงนั้นนะครับเห็นไหมครับพี่น้องนะ ออกมาแล้วครับนั่นครับอีกตัวหนึ่งนะครับ อุ้ย เห็นไหมครับพี่น้องนี่ตัวหนึ่งครับ จับครับ สองอีกตัวหนึ่งนะครับ นะครับพี่น้องอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งเห็นป่ะครับเขาหลบอยู่นี่ครับ สองตัวครับตรงนี้ปุ่นครับอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับจับครับพี่น้อง จับครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่ง จับครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่ง จับครับ นี่ตัวหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ จับครับ นั่นครับอีกตัวหนึ่ง เขาแอบไปนะครับเห็นบ่ครับนะครับ เนี่ยอีคอขีดนะครับ จับครับ อุ้ยเต้นครับ จับโอ้เต้นอีกแล้วครับ จับครับได้เหมือนเดิม นั่นครับพี่น้อง อีกตัวหนึ่ง นั่นอีกตัวหนึ่งครับ มีมีสองครับนี่ครับตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวโล้นนะครับพี่น้อง เป็นตัวโล้นของอีข้อขีดนะครับนี่ครับ จับครับ เจอแล้วครับพี่น้องสองตัวนะครับอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งนะครับ เขาก็จะอยู่ แบบนี้แหละครับตามใบหญ้าครับจับครับ ใส่ละตัวนี้เต้นมากไปใส่ นะครับนี่ พอยังครับเนี่ยกระปอมน้อยครับ นะครับ <laughs> นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับพี่น้องแม่งยงโยนะครับผมเบื่อนเขานะครับ ตัวนี้จะเป็น แม่งยงโยนะครับเอาอีกตัวหนึ่งครับ จับก่อนครับ ครับ พออีกตัวหนึ่งครับนี่ครับ ตัวนี้ก็ แม่งยงโยคือกันนะครับผมเบื่อนเขาจังสันนะครับ ครับอีกสองตัวนะครับมองนี้ แมงยงโย จับครับพี่น้อง ครับ ไปต่อไปครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ เป็น ตัวโล้นของอีข้อขีดคือเก่าแล้วครับตัวนี้จะออกสีแดงๆนะครับเขามีหลายสีนะครับอีข้อขีด ก่อนที่ทายเป็นตัวเต็มใบก็เป็นสีเขียวคือเก่านะครับ แต่ตัวน้อยเขานี่จะมีหลายสีนะครับ ตัวนี้ออกแดงๆนะครับมีแดงๆดำๆเขียวๆนะครับ เขาจะมีประมาณนี้เลยนะครับ จับครับพี่น้อง อีกตัวหนึ่งนะครับตัวน้อยๆเห็นบ่ครับนี่ จับอยู่นี่ครับนี่ตัวน้อยๆครับตัวนี้สีเขียวนะครับ จับครับ อีกตัวหนึ่งครับพี่น้องเทิงใบหญ้าเห็นบ่ครับ อ๋อเต้นหนีครับพี่น้องอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวล้นของอีข้อขีดคือเก่าแหละครับพี่น้องเอา จับครับ เนี่ย ได้มาแล้วนะครับนี่ครับพี่น้องเห็นไหมครับ อีข้อขีดตัวนี้เป็นตัวผู้ครับ มันจะตัวน้อยเป็นตัวผู้นะครับ มีเขาคู่ด้วยนะครับ นี่นี่ตัวหนึ่งเป็นตัวแม่นะครับ นั่นครับอีกคู่หนึ่ง จะอยู่น้ำกันนะครับเอา เดี๋ยวจับ จับทั้งสองนะครับ มีเขาคู่น้ำตัวคู่หนึ่งนะครับมีสามตัวนะครับตรงนี้ก่อนนี้นะครับจับตัวนี้ก่อน นะครับ จับตัวคู่ครับไปนี่ ได้นอกไปนี่ยังสีได้มัน ปั๊บ ได้ทั้งคู่นะครับตัวนี้เป็นเขาคู่แล้วนะครับ ได้ทั้งสองเลยนะครับนี่ครับ ตัวเถิกกับตัวแม่นะครับนะครับ เห็นไหมครับมันอีกตัวหนึ่งนะครับอยู่ใต้ใบนี่ครับนี่ ใต้ใบใหม่นะครับ จับครับ นี่อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง เห็นไหมครับจับตองปองเลยนะ พูนอีกตัวหนึ่งครับ มันจะมีอยู่สามตัวนะครับตรงนี้ นี่ตัวหนึ่ง นั่นตัวหนึ่ง พูนอีกตัวหนึ่งนะครับมีสามตัวนะครับพี่น้องเอา ขอจับก่อนเป็นตัวโล้นหมดนะครับเรียงตัวหนึ่ง นะครับ สอง ครับตัวที่สามครับสาม ตัวที่สี่ครับเป็นตัวแม่ครับเนี่ยตัวใหญ่แล้วครับ สี่นะครับ สี่ตัวครับตรงนี้ครับพี่น้อง อ๋ออีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ครับเห็นบ่ครับจับครับ อ๋อนี่อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ตัวหนึ่ง นี่ครับตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งเต็มไปใส่นอกบัดนี้ นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ จับครับพี่น้อง มับเข้าให้ มับเข้าให้ ครับอีกตัวหนึ่งนะครับ เขาจะอยู่กันในสี่แล้วครับจับครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เขาจะอยู่ติดติดกันเลยนะครับอยู่น้ำกันเลยนะครับ นั่นนะครับเขาหลบเข้าไปนะครับ เอาจับครับพี่น้อง ปั๊บ นั่นครับอีกตัวหนึ่งเห็นบ่ครับนั่น เขาหลบอยู่นะครับนั่น นะครับ อ๋อจับครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่ง เห็นบ่ครับนั่น นั่นครับป้องๆนะครับแท่งใบไม้นะครับ จับครับพี่น้อง ครับอีกตัวหนึ่งนะครับ เห็นตัวหัว โผล่หน้ามาทางผมเห็นต้องป้องเลยครับ อ้าวจับครับ เห็นนี้ก็ครับพี่น้องโอ้ครับคู่หนึ่งอยู่ในใน เห็นบ่ครับนี่ครับเขาคู่นะครับพี่น้องตัวนี้ ซึ่งเขาจับคู่กันแล้วนะครับ อ่าโอเคจับครับพี่น้อง มับเข้าให้ เอามาทั้งคู่ ได้ทั้งคู่นะครับสองตัวนะครับ ได้ทั้งคู่นะครับ นี่ตัวหนึ่งเห็นไหมครับเขาลีลีอยู่นะครับนั่น นะครับเอาจับครับ ตัวหนึ่งเห็นไหมครับพี่น้องนี่ตัวหนึ่ง จับครับ อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง นะครับจับต้องป้องอย่างนี้แหละครับ เอา จับครับ อีกตัวหนึ่งครับ แมงยงโยนะครับพี่น้องอ้าวจับครับ เอาไปใส่ละ ไปใส่ เอานี่อีกตัวหนึ่งครับ เห็นไหมครับนี่อีกตัวหนึ่งนะครับ อ้าวจับครับ เจออีกตัวครับนี่ครับพี่น้องปล่อยอีกตัวหนึ่งนะครับ เอาเต้นไปใส่เอาเต้นไปใส่ เต้นมาหอดพี่แล้วครับนี่จับครับตัวนี้เดียว ปูนครับอีกตัวหนึ่งอยู่ไกลๆเห็นแล้วนะครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่ง เป็นตัวน้อยเขานะครับนี่ครับ แทบจะไม่เห็นเลย ใบมันขาวนะครับเอาอีกตัวหนึ่งครับเห็นป่ะครับเนี่ย ใต้ใบนะครับนี่มันบ่เห็นนะครับนี่ เห็นป่ะครับจับครับนี่ครับ ลบแล้วเห็นป่ะครับนี่ครับ ใต้ใบหญ้านี่ครับนี่เขาลบนะครับ จับครับ เต้นไปใส่ละ ปูนครับเต้นไปอีกแล้ว ใส่บุบานนี่ ไหนล่ะ ใส่เนาะ เต้นดีแท้ อุ้ยขอไปในเก่าๆครับ ได้ยินแต่เสียงตับตับจากมึงไหน ไปซ้ำครับบ่ได้ครับพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงขวกขวกครับ ลูกน้องมาเก็บซอยนะครับบอก ไม่หยัง หืเอาเอาไปแล้ว พอไปหาตั๊กแตนซอยก่อน ควรเห็นไหมครับ มันมาหาผมนะครับ เจ้าหมอก มาไต่ตั๊กแตนซอยป่ะไม่หยัง ไปออกไป ไปยังยังยัง ไปแล้วครับเจ้าหมอกไปแล้ว เจอแล้วครับนี่ครับอีกตัวหนึ่งเห็นไหมครับพี่น้องจับต้องป้องอยู่นี่นะครับ เอา จับครับ ไปไปครับพี่น้องน้ำมันสีแล้วครับเขายุงสีตะกแตน อ่าครับอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ครับนี่นี่ เห็นไหมครับเขาลบเขาแอบมานะครับจับครับ นี่ครับ ตรงนี้มีสองตัวนะครับตัวหนึ่งตัวหนึ่งอยู่ใต้ใบเห็นไหมครับพี่น้อง นั่นครับมีสองตัวนะอ่าจับครับ จับครับ ตัวนี้ใต้ใบนี่ครับจับครับ มือนี้ก็หาจับตั๊กแตนครับพี่น้องก็บ่มานปานใดก็พอได้อยู่ครับแต่ก็บ่หลายนะครับ มันก็เริ่มหายากแล้วนะครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ตั๊กแตนนะครับนี่ครับเห็นบ่ครับ ก็ได้ประมาณนี้แหละครับเอาเอาไป ผมก็สิกลับแล้วนะครับซ้ำได้ซ้ำนี้ก็พอแล้วนะครับมื้อนี้ เพราะว่ามันก็ คนไต่หลายครับมันก็เริ่มหายากแล้วนะครับเอาได้ซ้ำนี้ก็เอาแล้วครับพี่น้อง พอได้ไปตืมกันครับซุ่มมีอยู่แล้วนะครับ เอา